ตอนนั้นเก็บได้ คือ คือคือปูนี่ใส่ตอนนั้นนั่นเพิ่นเก็บมาก็ได้ประมาณสิบสี่ปีแล้วเนาะแต่ว่าคันรวมตอนฮอดตอนนี้ก็หลายปีแล้วเด้ชุดที่ชุดที่เป็นนั่นชุดไทยที่เพิ่นอยู่อยู่ศาลน่ะชุดที่เป็นสีม่วงๆนั่นน่ะชุดนั้นก็ได้ใส่คือกัน
อืมอืม
ไม่ใช่การตัดใหม่
ไม่ไม่ค่ะ
แต่เป็นชุดต้นฉบับดั้งเดิม
แต่ใส่ก็คือพอดีเลยไม่ได้แก้ไม่ได้อะไรเลย
สวัสดีครับพี่น้องเมื่อนี้ก็มาพบพ้อกันคือเก่ากับกอดกิตติชัยนะครับเมื่อนี้เป็นวันที่สิบสี่เมษายนนะครับแสดงอยู่ที่อำเภอ
อ่าสีขอรภู
ศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับเมื่อนี้ก็บ่ บ่มีหยังมาฝากพี่ตอนน้องดอกแต่ว่าสิพาพี่น้องมาพ้อกับอดีต เพิ่นเคยเป็นนักร้อง นะครับเพิ่นเคยเป็นสาวผู้งามเด้แต่เก่าเออนักร้องผู้ดีเสียงดีผู้งามแต่เก่านั่นก็คือ ปูนาภาวินี
ครับ
นะครับไปจังไดมาจังไดจังไดมาอยู่น้ำศิลปินผู้ไทยนะครับเอาสวัสดี นักร้องดังในอดีตอีกท่านหนึ่ง
โอ้สวัสดีค่ะ
นะครับ
หลายๆท่านจะสิรู้จัก
เออหลายๆท่านก็สิฮู้จักเนาะ
<laughs>
เป็นจังไดมาจังไดจังไดมาอันอันอยู่น้ำพอวี่ก่อปีนี่
เป็นจังใดมาจังใดติ
เออ
มันคือจังอัน จับกันมาพ้อจังใดบุ
แม่นบ่
ได้มีโอกาสได้อันไปพ้อพ่ออยู่อั่นพระธาตุยาคูจัง
โอ้เฮาไปพ้อกันงานนั่น
แม่น อยู่พ้อกันอยู่พระธาตุยาคูล่ะ
งานอ่ามาคะ เอ่อบารมีอีหยังเนี่ยเนาะ
งาน แม่น อยู่อั่นพระธาตุยาคูปีนั้นล่ะค่ะปีกายนี่เนาะเราพ้อกัน
อืม อืมอืม เดียวกัน
แต่ว่าแต่ว่าส่วนตัวแล้วนั่นคือเคยเคยเป็นศิลปินสังกัดเดียวกันกับพ่อวีแหมค่ะหลายปีแล้วล่ะนับขึ้นไปนับขึ้นหลังก็ยี่สิบปีได้แล้วล่ะ
อืม
ตั้งแต่แอดมินบ่ทันเกิดก่อน
แม่น
อืม
ตั้งแต่แอดมินบ่ทันได้เกิดพู้นล่ะ
เออ
สมัยสมัยคุณแม่เป็นสาว
สมัยซีดีสมัยซีดีเป็นรุ่งเรือง
แม่นสมัยซีดีสมัย
เออ
สมัย YouTube เข้ามาแรกแรกพู้นล่ะ
เทป
ยูยูทูบก็บ่มีคนติดตามอีหยังดอก YouTube มันมันสิเป็น
แม่น บ่ทันได้มีอิหยังดอก
เป็นเรื่องเล่าอีหยังซื่อๆผู้คนบ่ทันได้เล่น YouTube บ่ทันหยังสมัยนั้นสมัยนั้นคือยุครุ่งเรืองก็คือแผ่นซีดี
แม่น บ่ทันได้เล่นเป็น เพราะ แม่นซีดี
ดีเทป
แต่กี้เนาะเฮือนใดมีซีดีเนี่ยไปห่มสืบเลือบได้ไปก่อนหน้าต่างเบิ่งไปตะเบิ่งตะเบิ่งเฮือนใดมีโทรทัศน์ก็ไปเบิ่ง สมัยหมุนเสาเนาะยายเนาะไม้ไผ่
เออหมุนเสาหมุนเสา
บัดนี้จะมีซีดีเข้ามาบัดนี้ผู้ใดเฮือนใดสิเปิดซีดีก็ไปถอดดากเด้บัดนี้ถอดแจ็ค เปลี่ยนเปลี่ยนแจ็คเอิ่นโทรทัศน์ออกไปเสียบแจ็คกันอันนี้ใส่
โอ้เครื่องเล่น
เออคือเอานี่ใส่บัดนี้ไปเบิ่งบัดนี้ตลกเสียงอีสานแต่กี้อันนี้เพิ่นเป็นนักร้องอ่ายุคซีดี
แม่น แม่นจ้ะ
บัดนี้มีโอกาสได้ไปร่วมงานกับชมรมหมอลำกาฬสินธุ์เออสมาคมหมอลำกาฬสินธุ์ก็เลยไปพ้อกันเมื่อนั้นเป็นงานอ่าร่วมร่วม
สมาคมหมอลำค่ะ
ร่วมศิลปินของจังหวัดกาฬสินธุ์จากหลายๆคณะไปพ้อกัน
รวมศิลปินจากคณะหมอลำ หมอลำ
ก็เลยมี
หมอลำทำนองกาฬสินธุ์เนาะ
หมอลำทำนองกาฬสินธุ์ไปจัดงานอยู่พระธาตุเนี่ยคู่งานมาครับบารมีอะไรนี่แหละเยอะอันบุญเดือนสามของพระธาตุเฮา
แม่นจ้ะ
นะครับเพิ่นก็เลยมีโอกาสได้ไปพ้อกัน
จ้ะ
ก็เลยได้ไปเว้า กันว่า อ่าพ่ออยากให้มาร่วมงานเนาะเออมาร่วมงานกัน
จ้ะ ได้มาช่วย
มาแรกๆเพิ่นก็ขึ้นร้องเพลงอยู่แต่บัดนี้ด้วยหน้าที่ เพิ่นเป็นผู้เช็คระบบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นหมอลำแดนเซอร์เนี่ยเสียเพิ่น นี่ก็คือเราเห็นจังซี่อยู่ตลอด <laughs> แล้วมันปวดหัว
ต้องคอยเช็คงาน
เออคอยเช็คงานของวง
เช็คความเรียบร้อย
แมน แล้วมันเพิ่นเพิ่นเพิ่นก็ว่างไม่ไป นั่นน่ะ
ก็เทิงด้วยสภาพร่างกายที่แบบว่า จากเป็นหนูก็กลายเป็นรถถัง ก็เลยแบบว่าบ่
เออมัน
บ่ได้ขึ้นลำมันใส่ชุดบ่ได้มันใส่ชุดยาก
มัน มันธรรมดาล่ะมันธรรมดาเทิงเทิงเฮาก็อิ่มในจุดนั้นแน่แม่นบ่
แม่นค่ะ
จังซั่นล่ะ
อิ่มมาหลายปีแล้วค่ะ บ่ได้
<laughs>
บ่ได้ บ่ได้ บ่ค่อยได้จับไมค์ร้องเพลงดอก แต่ว่าสิมีสองสามปีคืนหลัง
อืม
แล้วก็ช่วงล่าสุดก็สิมีแต่ cover ไว้ท่า
อืม
ให้เด็กน้อยได้เบิ่งแหมค่ะ ได้อันนั้น ได้สอนเด็กน้อยซื่อซื่อบ่ได้อันนั้นดอก
เออ ก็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 ยังเห็นก็เห็นติดติดตามในในนี่อยู่รับรับรับสอนเด็กที่ที่อยากจะร้องเพลง
จ้ะ
เพราะว่าเพิ่นเพิ่นก็ มีพื้นฐานในจุดนี้อันผู้ใดอยากมาเรียนร้องเพลงนำเพิ่นไผอยู่ไกลอยู่หยังอยากให้ลูกมามีประสบการณ์หรือว่าอยากให้แบบ อ่าทักษะในการร้องเพลงเราก็สอนอยู่ได้พี่น้อง
จ้ะ
อืม
ช่วงว่าง
ก็ถือว่าเป็นครูผู้หนึ่งสอนลูกสอนหลานได้ ประสบการณ์เพิ่นก็มีนะครับบ่ว่าสิเป็นนักร้องอยู่ในค่ายแน่ อ่านักร้องหน้าเวทีแน่ก็ประสบการณ์เพิ่นก็ก็หลาย อืม
ๆห่างห่างแม่ห่างวงการไปประมาณจักปีครับ
ถ้านับรวมรวมกันได้ก็ตั้งแต่ออกจากวงการมาก็ยี่สิบ แล้วค่ะ ยี่สิบกว่าปีแล้ว เพราะว่า เพราะว่าตั้งแต่ปี ตั้งแต่ปีสี่เก้า ตั้งแต่ปีสี่เก้า
พอตั้งวงเนี่ยสองปี
ออก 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 ออกอัลบัม ออกอัลบัมกับทางค่ายก็ ชุด ชุดที่หนึ่งนั่นก็คือชุดรำลึกฮันนี่ค่ะ รำลึกฮันนี่ เสน่ห์อีสาน
โอ้เจ้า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 ไปอั่น cover เพลงเพิ่นแม่นบ่
แม่
เอามาทำใหม่เขาเรียกว่ามารีเมคไง
แม่นค่ะ เพราะว่าตอนนั้น ตอนนั้น ตอนนั้นเฮ็ดเพราะว่าเป็นเพลงประกอบหนังเพิ่นค่ะ เพิ่นเฮ็ด
อื
สิบเพลง
ม
ไปอัดสิบเพลง
เป็นอัลบั้มของเจ้าเลย
เอามารี
แม่นค่ะก็คือ
เอามารีเมคใหม่แบบว่าทำดนตรีใหม่แล้วก็มา
แม่นค่ะ ของอาจารย์สวัสดิ์ สารคามที่เพิ่นเฮ็ดดนตรีให้ใหม่
อื
มารี
ม
อาอาจารย์ดาวบ้านดอนเพิ่นก็ไปคุม
เมคใหม่ม้วน
คุมร้องเองจ้ะ ตอนนั้น
โอ้ฝากฝากพี่น้องเขาไปฟังฝากพี่น้องเขาไปติดตาม
แล้ว
อ่าผลงานอยู่อยู่ใน YouTube ก็สิมีอยู่ด้วยเนาะ
ก็สิแบบว่า
มีจ้ะมีคันผู้ใดอยากเห็นชุด
เออเออเออ
ชุด ชุดเสื้อผ้าเก่าเก่าที่แม่ฮันนี่เลาเก็บไว้จั่งซี้แหมค่ะ ทางญาติทางอิหยังพี่น้องเพิ่นเก็บไว้ก็นั่นล่ะชุดที่อยู่ในปกซีดีนั่นล่ะ นั่นล่ะชุดเพิ่นเลย
ก็คือเป็นชุดจริงที่
แม่นค่ะนั่นล่ะ
ของของแม่เพิ่นเลยล่ะเพิ่นก็นำมาให้เราแบบว่าได้ใส่ใหม่
แม่น แต่ว่าตอนนั้นน่ะก็สิบสี่ปีน่ะ
อื
ตอนนั้นเก็บได้
ม
คือ คือ คือปูนี่ใส่ตอนนั้นนั่นเพิ่นเก็บมาก็ได้ประมาณสิบสี่ปีแล้วเนาะ
อืม
แต่ว่าคันรวมตอนฮอดตอนนี้ก็หลายปีแล้วเดะ
ยังเก็บไว้อยู่
เพิ่นก็เก็บไว้อยู่จ้ะอยู่บ้านน่ะก็มาคือชุด
บ่อันได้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 นำเพิ่นจักโตบ่
บ่ บ่ได้ขอนำเพิ่นจ้ะ
เพิ่นเพิ่น เออ
แต่ว่าชุดนั้นได้ใส่จ้ะ
คุณเอามาให้ใส่เขา
เออ
แม่นค่ะ ชุดที่ ชุดที่ ชุดที่เป็นอั่นชุดไทยที่เพิ่นอยู่ อยู่ศาลน่ะ ชุดที่เป็นสีม่วงม่วงนั่นน่ะ
อืมอืม
ชุดนั้นก็ได้ใส่คือกัน ได้ใส่ ได้ใส่หลายชุดอยู่จ้ะ เพราะว่าได้ใส่แล้วก็ถ่าย ถ่ายปกถ่ายหยังไว้อยู่จ้ะ เป็นชุดของแม่เพิ่นเลย
ไม่ไม่ใช่การตัดใหม่
ไม่ ไม่ค่ะ
แต่เป็นชุดต้นฉบับต้นดั้งเดิม
แต่ใส่ก็คือพอดีเลยไม่ได้แก้ไม่ได้อะไรเลยค่ะ ตอนนั้น
เป็นสารว่าตอนตอนนั้นยังเป็นสาวน้อยพอดีอยู่
แม่น เราก็สิบเก้าค่ะสิบเก้าย่างยี่สิบจ้ะ
อืม
ตอนนั้น
แล้วก็มาอีกอัลบั้มที่สอง
แม่นจ้ะ ก็หลาย หลายปีอยู่ก็จั่งอั่น หลายปีน่ะก็หลักยี่สิบปีขึ้นน่ะจ้ะ
อืมอืม
ก็คนสมัยนั้นยุคนั้นก็สิรู้จักอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เด็กน้อยก็ ก็ ก็คันบ่ได้เข้าไปเบิ่งก็คือบ่รู้จักว่าเป็นผู้ใดจั่งซี้แหม
แต่ว่าแต่ว่ามีคนคอมเมนต์เข้ามาแม่ปูนาภาวีแม่นปูนาภาวีนี่บอแบบมีคอมเมนต์เข้ามาคุณคือคุณคุณแท้แต่นี้มีหลาย
อืม
จ้ะ
ใช่มีหลายคนเขาคอม
มีคน มีคนจำได้บ่จ๊ะ
ใช่มีคนจำได้โอ้คุณคุณเหมือนคุณแม่ปูนาภาวินีเลยใช่ไหมพี่น้องแมนบอกก็เลยมาอยู่ศิลปินภูไทย
อืม
ขอบคุณหลายๆค่ะ
แต่เดี๋ยวเขาจะคอมเมนต์เข้ามาพี่น้อง
<chuckles>
นี่ล่ะอันว่าบางคนก็น่าสิเคยเห็นเคยผ่านตาแต่ไม่กล้าทักเพราะอ้าวแม่นบ่แต่ผู้นั้นเพิ่นคือสิมาจั่งซี้แม่นบ่เพราะว่าก็ห่างหายไปนานในวงการจั่งซี้เนาะ
จ้ะ เพราะว่าเพราะว่า เพราะว่าก็คือออกจากวงการก็คือโดนแล้วค่ะ โดนหลายฟ้าหลายปีแล้ว บ่ได้ บ่ได้ไปรับจ้างไส บ่ได้ไปร้องไสจั่งซี้น่ะค่ะ ส่วนหลายก็จะ แม่น ก็คือแบบว่าสอนเด็กน้อยนิดนิดหน่อยหน่อย บ่ได้ บ่ได้ไปรับงานร้องเพลงทางใดค่ะ
แต่ว่าแต่ว่าก็เห็นผลงาน cover ออกมาทาง YouTube
แม่นค่ะ เพราะว่าเฮ็ดไว้ เฮ็ดไว้เพื่อบางเทื่อมันเป็นสื่อการสอนจั่งซี้แหมค่ะ บ่ได้ บ่ได้แบบ บ่ได้ บ่ได้เฮ็ดออกมาแบบเพื่อแบบอันนั้นอันนี้ดอก คือแบบบางเทื่อให้ ให้เป็นตัวอย่างลูกหลานที่แบบว่ามาหัดมาเรียนร้องนำจั่งซี้แหมค่ะ
ว่าอันนี้เด้อเป็นจังซี่นะจังซี่
แม่นจ้ะแม่นแม่น เท่านั้น
ทักษะการร้องการรำหรือว่าประสบการณ์ที่เขามีมาเราสามารถสอนลูกสอนหลานได้คือกัน
จ้ะเอาประสบการณ์เรานี่ล่ะ อั่น สอนต่อก็ได้ บ่ได้แบบ บ่ได้อันนั้นดอก ก็คือเอาที่เราเคยเฮ็ดมา เคยเรียนนำครูบาอาจารย์มานี่ล่ะจ้ะ มาสอนลูกสอนเต้าก็ได้ <chuckles>
จะได้จะได้ไม่จะได้ไม่เปล่าประโยชน์ว่าซั่นเถาะ
จ้ะ
แม่น
มันก็จั่งบ่ได้แบบตายไปกับเจ้าของหั้นนะแบบส่งต่อได้
ให้ลูก ให้ลูกหลานสืบต่อกันไป
เรา เราพออันใดได้เราก็เฮ็ดไปแม่นบ่
แม่นจ้ะ
ตามจริงแล้วเราเรามีจั่งซี้เราก็อยากบอกอยากหยังแต่ว่าคันห่าไปบอกก็คันห่าเขาบ่สนใจจั่งซี้เนาะแม่นบ่ยายจะแม่นบ่
จ้ะ ก็มันก็แล้วแต่คนจ้ะซุ
เออ
ซุ ทุกสิ่งทุกอย่าง
บาง บางเทื่อพวกเราอยากบอกจั่งซี้น่ะแม่นบ่
อยากบอกอยู่แต่ว่าก็มันขึ้นอยู่กับศรัทธาคนเรานะ
เออ
มัน มัน มันก็แล้วแต่ว่าคันถ้าเกิดว่าเรา เรา เรา เราพร้อมล่ะ เราพร้อมสิส่งต่อความรู้ล่ะ แต่ว่าก็คือให้ ให้ ให้คนที่พร้อมที่สิแบบว่าอยาก อยากเรียนอยากหยังนำเราจั่งซี้ก็ติดต่อเข้ามาได้จ้ะ
อืม
หนูอยากเรียนกลองตรงนี้สอนหนูหน่อยได้ไหมอะไรแบบนี้เนาะ
แม่นค่ะ
ก็มาได้พี่น้อง
บัดทีนี้บัดทีนี้สิได้ขออนุญาตบาดคำได้บัดทีนี้หน้างานข่อยมาแล้ว
สำหรับคลิปนี้เฮาเอาไว้เพียงแค่นี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าพี่น้องอยากเว้าจานำผู้ใดจะฮู้ประวัติผู้ใดไปจังใดมาจังใดสิพาพี่น้องไปสอบไปถามพี่น้องสามารถติดตามได้ทางแฟนเพจของศิลปินภูไทยบ่ว่าสิเป็นทาง
อ่ะ
TikTok ทางแฟนเพจทาง YouTube สามารถเข้าไปติดตามได้แล้วก็ เม่นเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อไปหาไผสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ซะก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ